ครับผม สวัสดีครับ บ่าวสงกรานต์ครับ มื้อนี้พาออกมาย่างเล่นแถวป่าบักแม็กคือเก่าล่ะนี่ หน้าแคมป์ หน้าแคมป์ ป่าบักแม็กครับ ป่าบักแม็กเขาเจ้าปลูกใหม่เนาะ อันนี้ยังบ่ทันได้เห็นเขาเจ้าเก็บอยู่ มันก็เป็นหมากครับ มันก็เป็นหมาก หมากเขียวๆ อยู่ เป็นหมากเขียวๆ อยู่เนาะ บ่ทันได้เป็นหมากหลายปานใด น่าจะได้เก็บพุ้นล่ะ อีกประมาณเดือนสองเดือนพุ้นล่ะมั้ง ผมว่า อาจจะได้เก็บเนาะ นี่ก็เป็นป่าบักองุ่นครับ อยู่ข้างกัน เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ครับ ป่าบักองุ่นเขาเจ้านี่ <coughs> อันนี้เพิ่นล้อมกรงไว้ครับ บ่อยากให้คนเข้าไปยุ่งเข้าไปหยังเนาะ กันคน กันหมาจอก กันหมูป่า กันอิหยังเขาเจ้า กันเม่นเนาะ เม่นก็หลายเด้อ แถวนี้ หม่องผมอยู่นี่ เม่นหลายครับ เม่นหลาย มีทั้งเม่น ทั้งหมูป่า ทั้งหมาจอกเนาะ หลาย อันนี้เป็นอันนั้นเพิ่นครับนี่ นี่เพิ่นเลี้ยงอันนั้นไว้พร้อมเด้พี่น้อง เลี้ยงผึ้งไหม คล้ายๆ ผึ้ง เป็นผึ้งบ้านเขาเจ้าเนาะ เป็นกล่องผึ้งครับนี่ กล่องผึ้งเนาะ นี่ก็เป็นป่าบักองุ่นครับ ที่ถ่ายให้เบิ่งมาหั่นนั่น เป็นบักองุ่นอยู่หน้าแคมป์ผมเนาะ มันเกิดอยู่ต้นหนึ่งอยู่หั่น กำลังออกพวงครับ ผมมาประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ประมาณเดือนหนึ่ง ใหญ่ประมาณนั้นล่ะ อันนี้เป็นอยู่หน้าแคมป์เลย นี่เป็นป่าบักองุ่นเขาเจ้าเนาะ <coughs> บักองุ่นคือบักกีวี โอ้ นั่นๆๆ เห็นหน่วยแล้วพี่น้อง เห็นหน่วยแล้ว เป็นบักกีวีครับ บักกีวี บ่แม่นบักองุ่น นั่นๆๆๆ โอ้ เบิ่งในกล้องมันอาจสิบ่ค่อยเห็นเนาะ แต่ว่าเห็นเป็นหน่วยอยู่ เป็นหน่วยบักกีวีเนาะ กีวี นี่แหละบักกีวี เป็นเครือเป็นต้นขึ้นจั่งซี้ล่ะ ต้นขึ้นแล้วก็ <coughs> เป็นเครือออกเนาะ เป็นเครือออกข้าง เขาเฮ็ดค้างเฮ็ดหยังไว้ครับ เฮ็ดค้างเฮ็ดหยังไว้ เป็นบักกีวีครับ บักกีวี บ่แม่นบัก เห็นหน่วยแล้ว แต่ว่าอยู่หน้าแคมป์ผม อันที่ถ่ายให้เบิ่งมาหั่นนี่ มันสิเป็นบักองุ่นเนาะ บักองุ่น ผมมาแรกๆ กัน ผมมาแรกๆ มันยังเป็นหมากน้อยๆ อยู่เนาะ มันหวงก็ออกพวงออกหยังเนาะ มาแรกๆ มาฮอดแคมป์ฮอดหยัง ผมก็ย่างเบิ่งแถวหน้าแคมป์หน้าหยังซี้เนาะ ผมก็เป็นพวงน้อยๆ อยู่ มามื้อนี้ผ่านไปได้หว่าง 20 มื้อ 30 มื้อ ออกพวงแล้วพี่น้อง ออกพวงออกหยังแล้ว สิได้บายอยู่ดอก จักพวงจักหยังอยู่ดอก พอได้ซิม พอได้หยังอยู่ดอก เดี๋ยวสิพาเบิ่งใหม่ เบิ่งใหม่ มาหั้นถ่ายบ่ทันหลายปานใด นี่ครับ ประมาณนี้ล่ะ บักองุ่นนี่มีบ่หลายเด้ครับ นี่มีจักเครือเอง นี่มีเครือเดียวหรือสองเครือเองนี่ครับ นี่เครือเดียวหรือสองเครือนี่เด้ เจ้า นี่ บักองุ่นครับ บักองุ่น บักองุ่นน้อย ยังน้อยอยู่นี่ นี่ช่วงผมมาสิประมาณนี้แหละนี่ นี่ห่างๆ ประมาณนี้แหละ ช่วงผมมานี่ ยังบ่ทันได้หมากใหญ่นี่ ช่วงผมมานี่ นี่มาเบิ่งมื้อนี้บาดนี้ มาเบิ่งมื้อนี้ นี่เนี่ย มาเบิ่งมื้อนี้บาดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ เป็นบักองุ่นเขียวมั้งนี่ น่าจะเป็นบักองุ่นเขียวนะครับ มีหลายพวงอยู่ เห็นก็สี่ห้าพวงอยู่ครับนี่ อันนี้ก็มี พุ้นน่ะ อยู่ในหลืบในหยังพี้เนาะ เครือบักองุ่น อันนี้น่าสิเกิดเองมั้งครับนี่ เพิ่นบ่ได้มาปลูกมาหยัง มันก็น่าสิเกิดเองเนาะ น่าสิเกิดเอง นี่น่าจะเป็นเครือมันบ่ นี่ นี่ เครือมันนี่ ใหญ่ๆ นี่ โอ้ สงสัยอยู่หลายปีแล้วครับนี่ อยู่หลายปีแล้ว แต่ว่าช่วงผมมานั่นมันหมากน้อยๆ อยู่ น่าจะอยู่หลายปีแล้วเด้ พุ้นน่ะ เครือใหญ่อยู่ เขาเจ้าเอาเชือกมัดไว้อยู่นี่ น่าสิอยู่หลายปีแล้วครับ เครือนี่ เพราะช่วงผมมานี่มันหมากน้อยๆ อยู่เนาะ มันบ่ทันได้หมากใหญ่ปานใดนะครับ บักองุ่น บักองุ่นอยู่หน้าแคมป์ น่าสิมีเครือเดียวนี่แหละ แต่ว่ามันออกหลายเนาะ น่าสิมีต้นเดียวเครือเดียวนี่มันออกหลาย อยู่หน้าแคมป์ครับ อยู่หน้าแคมป์ นั่น อันนี้เป็นแคมป์บ่าวสงกรานต์ครับนี่ อยู่นี่แหละ อยู่ข้างใน หม่องหลังอังการาหม่องนี้ อยู่ข้างใน นอนนำกันสามคน ห้องหนึ่งเนาะ ห้องหนึ่งนอนนำกันสามคน เป็นรถเป็นหยังนี่แหละ แคมป์บ่าวสงกรานต์อยู่เนาะครับเนาะ อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งทางนี้แหน่บาดนี้ อยู่หน้าแคมป์เนี่ย อันนี้เป็นหม่องช็อปส่งผลไม้ครับ นี่แหละ บ่าวสงกรานต์เก็บก็มาส่งอยู่นี่แหละนี่ อยู่หน้าช็อปนี่เนาะ อยู่หน้าช็อปนี่ <coughs> นะครับ ช็อปนี่เนาะ อาจสิเป็นช็อปสุดท้ายครับ ถ้า สังเกตเบิ่งพู้นน่ะ ภูเขาพู้น เห็นบ่ สมมุติหม่องนี้เป็นช็อปเนาะ หม่องนี้เป็นช็อป ถ้าหม่องภูเขาที่เห็นอยู่นั่น นั่นๆ ภูเขาที่เห็นอยู่นั่น เดี๋ยวผมย่างออกมาให้เบิ่งเนาะ นั่นละ ภูเขาที่เห็นอยู่นั่น สุดเขตแล้วเด้ครับนั่น อันนั้นเป็นของเลบานอนนะครับ เป็นของเลบานอน ของบ่าวสงกรานต์อยู่ภาคเหนือเนาะ อยู่ภาคเหนือ อันนี้คือสุดเขตแล้วครับ สุดเขตแล้ว อยู่ภาคเหนือ ว่ามันสิมีอันถังอันนั้นอยู่ เดี๋ยวผมหาอันนี้ให้เบิ่งดีๆ เนาะ เดี๋ยวหาให้เบิ่งดีๆ นี่นะครับ เป็นวิวอีกมุมหนึ่งครับ อีกมุมหนึ่ง นี่ ช็อปสุดท้ายมันสิอยู่นี่เนาะ อันนี้เป็นช็อปหม่องบ่าวสงกรานต์มาส่งของ เก็บหมากไม้หมากหยังก็มาส่งอยู่ช็อปนี่นะครับ มาส่งอยู่นี่ ไอ้หม่องขนหมากไม้หม่องหยังเนาะ เก็บหมากไม้มาแล้วก็เอามาไว้ช็อปนี่เนาะ เขาเจ้าส่งต่อ แล้วก็ถ้าเห็นอันนี้เนาะ เบิ่ง ผมสิซูมเข้าไปเบิ่งเด้อ นี่ กล่องเนี่ย กล่องอยู่ไอ้นี่ นี่ กล่องนี่ เห็นนี่เนาะ ตามนิ้วมือผมนี่ อันนี้คือสุดเขตแล้วเด้ครับนี่ สุดเขตอิสราเอลนะครับ สุดเขตอิสราเอล ว่าผมอยู่เขตติดต่อเนาะ เป็นเขตชายแดน ว่าง่ายๆ ซะ ผมอยู่ภาคเหนือ อยู่สุดเลยนะ อันนี้เป็นช็อปสุดท้ายแล้วครับนี่ หลังกล่องนี่ไปนี่เนาะครับ หลังกล่องนี่ หม่องกล่องเหล็กที่ตั้งอยู่นี่ คือของเลบานอนแหละเด้ครับ พู้นน่ะ ขึ้นทางนั้น ขึ้นภูเขาทางพู้นน่ะเป็นของเลบานอนนะครับ แม่นเบิดเลย ฝั่งนั้นเป็นของเลบานอนเนาะ ประเทศเลบานอนนะครับ คือว่าของอิสราเอลนี่อยู่สุดนี่ อยู่สุดนี่นะครับ อยู่สุดนี่ บ่ไปไกลนี่ มัน ถ้านี่มันสิมีฮั้วเหล็กกั้นหลังกล่องนี่เนาะ หลังกล่องหลังบล็อกนี่ มันสิมีฮั้วเหล็กกั้นนะครับ ฝั่งนั้นก็สิเป็นของเลบานอนเนาะ เป็นของเลบานอน ฝั่งนั้นสิเห็นเป็นตึกเป็นหยังบ้านเขาละ อยู่เทิงไอ้นี่ อยู่เทิงภูเขาเทิงหยังซี้เนาะ แม่นเบิดครับนี่ นั่นหม่องรถแล่นนั่นเป็นของเลบานอนเลยครับ นั่นรถแล่นนั่นเป็นนั่น ของเลบานอนแล้วเนาะ นี่สิเห็นอยู่นี่ อยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ นั่นแหละครับ ฮั้วเขตแดนกั้นอิสราเอลเลบานอนเนาะครับเนาะ ฝั่งพุ้นนั่นสิเป็นของเลบานอนแล้วนะครับ ของเลบานอน นี่ช็อปนี่อยู่สุดเลย คือว่าผมอยู่สุดเลยนะครับ อยู่สุดเลย อยู่สุดเขตประเทศเลย นั่นแหละครับ พี่น้อง ก็เป็นฝั่งบ้านบ่าวสงกรานต์อยู่ไสอยู่หยังใดเนาะ ก็อยู่เขตติดเลบานอนเลยนะครับ อยู่เขตติดเลบานอน อยู่นี่ผมอยู่มิตตุลา มันชื่อว่ามิตตุลาเนาะ มิตตุลา หมู่บ้านมิตตุลา อยู่ภาคเหนือของอิสราเอลนะครับ อยู่ภาคเหนือสุด เป็นเขตรอยต่อเลยเนาะ เป็นเขตชายแดนเลยนะครับ คือว่าช็อปมันก็ที่ถ่ายไปมันก็ มันสุดแล้วนะครับ สุดอิสราเอลแล้ว ข้ามไปฝั่งนั้นก็สิเป็นของเลบานอนครับ ข้ามไปฝั่งนั้นเป็นของเลบานอนเนาะ <coughs> ก็มีคนถามว่า <coughs> งานภาคเหนือนี่เกี่ยวกับอิหยังแหน่ ประมาณใดเนาะครับ เกี่ยวกับอิหยังประมาณใด ก็คืองานเกษตรนี่ มันก็คืองานเกษตรแหละครับ บ่ต้องสงสัยดอกเนาะ บ่ต้องสงสัยว่าผมตกงานอะไรครับ ผมไอ้นี่ อยู่นี่เกี่ยวกับงานอะไรอิหยังประมาณนี้เนาะ มันก็คืองานเกษตรแหละครับ มันก็คืองานเกษตร ตอนแรกนั่นผมมาตกอยู่นี่นั่น ผมมาตกอยู่นี่ ผมคิดว่ามีอ้ายเขาเจ้า แบบว่าผู้อยู่เก่าอิหยังซี้นะ มาแอดเฟซมาหาผม คือว่าเห็นลงเฟซลงหยังไปอิหยังประมาณนี้นะ ก็แอดเฟซมาหาผม ก็บอกว่า หม่องเก่าผมว่าซั่นว่าเกี่ยวกับสวนบักแอปเปิ้ลว่าซั่น เกี่ยวกับสวนบักแอปเปิ้ล มันก็แม่นอยู่ว่ามันก็เกี่ยวกับสวนบักแอปเปิ้ลอยู่ แต่พอมาอยู่อีหลีแล้วบาดนี้มันมีหลายสวนครับ มันมีหลายสวน มีหลายอย่าง มันบ่ได้ว่ามันมีแค่แอปเปิ้ลอย่างเดียวอิหยังประมาณนี้นะครับ มันบ่ได้ว่าเฮ็ดแอปเปิ้ลอย่างเดียว คือมันมีหลายอย่างที่เก็บนี่ก็มีบักแม็ก บักลูกท้อ บักอิหยังอันที่อันลูกสีดำๆ ที่ผมถ่ายให้เบิ่งนั่น บางคนก็เอิ้นว่าลูกพรุน บางคนก็เอิ้นว่าบักสุชีพนะครับ อยู่แถวนี้ อยู่หม่องผมเฮ็ดงานนี่ เขาเจ้าเอิ้นว่าบักสุชีพนะ สุชีพ แล้วก็บักแอปเปิ้ลนะครับ เฮ็ดแอปเปิ้ลนำ มีสวนแอปเปิ้ล แล้วก็เขาเจ้าว่ามีสวนกีวีนำ มีสวนกีวี บ่าวสงกรานต์บ่ทันได้ไปเห็นอยู่ แต่ว่าเห็นหลักๆ ก็เห็นอยู่สามอย่างสี่อย่างนี่เนาะครับ เห็นอยู่สามอย่างสี่อย่างนี่ แล้วสวนบักแอปเปิ้ลว่าสิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ถ่ายครับ งานเร่ง <coughs> งานเร่ง เฒ่าแก่ก็ไปคุมไปหยังซี้เนาะ คล้ายๆ ว่าเป็นมือขวาของเฒ่าแก่นั่นละ เป็นคนแขกคนหยังซี้เนาะ เขาเจ้าไปคุม เป็นบาลาไบ เป็นหัวหน้า ไปคุมหยังซี้เนาะ ก็บ่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าสิถ่ายก็เกรงใจเขาเนาะ ยามเวลาเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่จั่งซี้เนาะ ก็บ่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ตอนแรกตั้งใจว่าสิถ่ายเด้ สวนบักแอปเปิ้ล ไปฮอดโรงงานจั่งซี้เนาะ เขาเจ้าว่า โอ้ มื้อนี้ไปเก็บบักแอปเปิ้ล ว่าซั่นว่า ก็ว่าสิถ่ายบักแอปเปิ้ลมาให้พี่น้องเบิ่ง มันเป็นจั่งใดบักแอปเปิ้ลอิสราเอล อิหยังประมาณนี้เนาะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ <coughs> สำหรับคนที่มาตกภาคเหนือตอนนี้นะครับ สำหรับคนที่มาตกภาคเหนืออยู่ตอนนี้ ที่กำลังสิได้บินมานี่ บอกเรื่องอากาศก่อนนะครับ บอกเรื่องอากาศก่อนนะครับ ช่วงนี้อากาศยามมื้อแลงนะครับ ยามมื้อแลงนี่จาก 5 โมงไปนี่ จาก 5 โมงนี่ ตอนนี้ 5 โมงนะครับ จาก 5 โมงไปนี่ ตอนนี้ 5 โมงแล้วนี่ ที่บ่าวสงกรานต์อัดคลิปอยู่นี่ <coughs> 5 โมงแล้วนะครับ 5 โมง อากาศนี่เริ่มเย็นแล้วครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับ เริ่มเย็น 5 โมง จาก 5 โมงแลงไปนะครับ จาก 5 โมงแลงไป ช่วงนี้เลิกงานแล้วเนาะ จาก 5 โมงแลงฮอดประมาณ 10 โมงเช้านะ จาก 5 โมงแลงฮอด 10 โมงเช้า อากาศเริ่มเย็นครับ เย็น เย็น ช่วงที่สิไปเย็นคักๆ อีหลีนั่นสิประมาณตี 2 ตี 3 นะครับ ประมาณตี 2 ตี 3 อากาศนี่เย็น เย็นถึงเย็นมากเลยล่ะ ออกมานั่งข้างนอกจั่งซี้ โอ้ แต่ว่าบ้านเฮามันก็เย็นแล้ว ประมาณ 12 13 องศานะครับ ประมาณ 12 13 องศา แล้วประมาณ 10 โมงนี่ จาก 10 โมงเป็นต้นไปนะครับ จาก 10 โมงเป็นต้นไปนี่ อากาศมันก็เริ่มกลับมาร้อนเนาะ จาก 9 โมง 10 โมงเป็นต้นไปนี่ อากาศมันก็เริ่มกลับมาร้อน ฮอดประมาณบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ครับ อากาศร้อนนี่ อากาศร้อนบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อน ร้อนสุดๆ นี่สิประมาณเที่ยงๆ บ่ายโมง เที่ยงๆ บ่ายโมง แต่เขาเจ้าบอกว่า <coughs> อากาศปีนี้อากาศดีว่าซั่นว่า ภาคเหนือนี่ หมู่เขาเจ้าอยู่ก่อน เขาเจ้าว่าอากาศดีว่าซั่นว่า โอ้ แต่สำหรับผมมาอยู่นี่ผมก็ร้อนเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าว่า โอ้ย ปีก่อนๆ ร้อนกว่านี้ว่าซั่นว่า สิอยู่ประมาณ 30 องศานะครับ เบิ่งในอันนี้เนาะ เบิ่งในโทรศัพท์ผมไอ้ที่มันวัดอุณหภูมิวัดอิหยังซี้นะ สิประมาณ 30 องศานี่แหละ เขาเจ้าว่า โอ้ย ส่ำนี้เย็นๆ สบายว่าซั่นว่า โอ้ แต่ก็เหี่ยสัตว์ย้อนอยู่เด้เนาะ มันเฮ็ดงานตากแดดเนาะ แต่มันก็ดีอยู่ครับ ถ้ามาตกภาคเหนือช่วงนี้เนาะ มันก็ดีอยู่ มันก็ดีอยู่ มาตกภาคเหนือช่วงนี้ มันก็ถือว่ามีโอมีหยังเฮ็ดเนาะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงได้เงินที่สุดแล้ว เขาเจ้าว่า ถามผู้มาอยู่เก่าเนาะ เขาเจ้าว่าช่วงนี้เป็นช่วงได้เงินที่สุดแล้ว <coughs> เฮ็ดโอ มันก็มีโอมีหยังนะครับ ประมาณนี้ มันสิมีโอเฮ็ดโอหยังประมาณนี้เนาะ แต่ว่าผมบ่บอกดอกว่าค่าแรงเท่าใดเท่าใด อิหยังจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็เพราะว่าอิหยัง เพราะว่ามันแต่ละหม่องแต่ละที่อิหยังนี่มันบ่คือกันครับ มันบ่คือกัน มันสิไปเว้าว่าหม่องนี้ค่าแรงเท่านั้นเท่านี้ มันก็เว้าบ่ได้นะครับ มันก็แล้วแต่คนที่มาตกหน้างาน หน้างานไผหน้างานมัน มันก็ต้องมาลุ้นเอาอีกเทื่อหนึ่งครับ แต่ว่ามา <coughs> ภาคเหนือนี่ถามว่างานเกี่ยวกับอิหยัง ส่วนมากนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นงานสวนครับ เป็นงานสวนผลไม้เนาะ เป็นงานสวนผลไม้ มีเก็บผลไม้ เก็บผลไม้ งานฟาร์มนี่ก็มีธรรมดา แต่ว่าน้อยนะครับ งานฟาร์มนี่ก็ถือว่าบ่หลาย ถือว่าบ่หลายสำหรับภาคเหนือ ก็มีฟาร์มไก่ ฟาร์มงัว ฟาร์มไก่ ฟาร์มงัว ฟาร์มปลาก็มีแหน่ครับ ฟาร์มปลาก็มีแหน่ แต่ว่าส่วนมากนี่มาภาคเหนือนี่สิบ่เห็นแบบว่าอยู่ในคำคือจั่งภาคใต้นะครับ อยู่ในคำอยู่ในหยังคือจั่งภาคกลางภาคใต้จั่งซี้เนาะ บ่เห็นนะครับ บ่ค่อยเห็น ส่วนมากสิเป็นงานแบบโล่งๆ อยู่กลางแจ้งกลางโล่งจั่งซี้เนาะ บ่ได้แบบว่ามีผ้ามีหยังมาคลุมมีหยัง บ่ได้มีนะครับ ส่วนมากนะ ส่วนมากหม่องแถวผมอยู่นี่ก็สังเกตเบิ่งอยู่ สังเกตเบิ่งอยู่ก็บ่ค่อยเห็น อากาศบ่ค่อยร้อนครับ อากาศบ่ค่อยร้อน อากาศก็ถือว่ากำลังดีนะครับ สำหรับผม ผมก็ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ถือว่าทนได้ ถือว่าโอเคเลยล่ะ สำหรับผมเนาะ แต่ว่าสำหรับผู้อื่นอันนี้ผมก็บ่รู้นะ ก็แล้วแต่คนที่สิมาทำงานใหม่เนาะ อันนี้ก็อยากมาบอกมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ คลิปนี้ออกมาถ่ายบรรยากาศถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายแบบว่าผู้ใดที่มาตกภาคเหนืออิหยังจั่งซี้นะครับเนาะ บ่าวสงกรานต์ก็อยู่ภาคเหนือเนาะ เห็นคอมเมนต์เข้ามาหลาย บ่าวสงกรานต์อยู่ภาคใดว่าซั่นว่า ก็อยู่ภาคเหนือครับ อยู่ภาคเหนือ อยู่เขตปิตุลา อยู่เขตสุดเลย อยู่ติดเลบานอนนะครับ อยู่ติดเลบานอนนะครับ ออกมาเว้ามาเล่นกับพี่น้อง มาอัดคลิปเว้ากับพี่น้องจั่งซี้นะ ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาจั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ